ช่วงวันวันพันกว่าเรื่อง โดย น้องทาม เย้
สวัสดีครับแม่กระดูกเต็มเลยลูก <coughs> วันนี้มีอะไรมาถามพ่อเหรอคะลูก
เรื่องทำไมหมาชอบกินกระดู
ฮะ
ก
ทำไมหมาชอบกินกระดูก ยำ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 เต็มเลยลูก
เอียน
นี่เป็นไงพ่อทำเป็น เพชรสีน้ำพูนี่เรืองแวววิบวับแวววาว
ฉันชอบตัวนี้กับ ทำไมหมาสองตัวนี้ไม่กินกระดูก
เอายิ้มอยู่ <laughs> ครับ <coughs> กระดูกไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือใหญ่แบบสุกหรือไม่สุก น้องหมาก็ชอบแทะ เห็นกันจนชินตา หลังจากกินเข้าไปแล้วจะส่งผลยังไงเนาะฮะหมากินกระดูกเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงเงาเงาเงา
แล้วติดคอไหม
เออใช่ แล้วทำไมหมาต้องปิกาบูสูด้วย เด้อ <laughs> แล้วตกกระจายหมดเลย ปิกาบูปิกาบู <laughs> ครับ กระดูก ยังมีส่วนประกอบของแคลเซียมฟอสฟอรัสที่ถือว่าเป็นแหล่งแร่ธาตุชั้นดีสำหรับสัตว์รวมถึง การเคี้ยวกระดูกยังเป็นการขัดฟันไปในตัวด้วยนี่เป็นการทำความสะอาดฟันนะคะลูก
ฟันหมา
เออใช่เคี้ยวกระดูกแล้วเป็นการทำความสะอาดฟัน ทำให้อุจจาระไม่เหลวอึเป็นก้อนและมีกลิ่นลดลงนี่กลิ่นไม่ค่อยมีเอ้ยสดชื่น ครับ ข้อเสียของการกินกระดูก กระดูกใหญ่มากๆเช่นกระดูกของขาหมูหรือวัว หมา แค่แทะแต่ไม่สามารถกินกระดูกได้แต่อาจจะทำให้ฟันหัก หรือฟันบิ่นซึ่งต้องได้รับการถอนฟันหรือการอุดฟันในลำดับต่อไป นี่ นั่งรถชิวเลยนะน้องหมาเงา
เดียวเลยทำไมใส่แว่นตาด้วย
เอาแดดแรง ครับ กระดูกที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นกระดูกขาไก่ ที่เห็นกันทั่วไปนะครับ ด้วยความตะกะของน้องหมาก็จะกินเข้าไป โดยการเคี้ยวไม่กี่คำแล้วก็กลืนซึ่งจะทำให้ แตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็อาจจะติดทิ่มแทงในกระเพาะอาหารได้ นี่นะครับการ พอทายเยอะๆหมาเขาก็จะตะกะตะกามยำยำยำ ก็ให้ทีละนิดทีละนิดเข้าใจไหมลูก ครับ วิธีรักษาเมื่อเศษกระดูกติดในช่องอกของน้องหมา หนึ่งส่องกล้องพยาบาล และคีบออกมา นี่ ติดไม่ลึก สอง ดันกลับดันเข้าไปในกระเพาะอาหาร เหมือนกลืนอาหารเข้าไปแล้วดันให้มันออกไปเลย สาม สองขั้นตอนแรกอะทำไม่สำเร็จจะต้องผ่าตัด ท้องหมาแล้วก็ดึงออกมา น่ากลัวเหรอ สิเราก็ต้องระวังไม่ใช่ไม่ให้มั่วซั่วนะ
วัวสู้คืออะไรนะ
รู้ว่าให้เยอะเกินไปไง ส่งผลเสียกับน้องหมาก็เป็นได้
หนึ่งเล่นในตกนี้เจอ
<laughs> มีแรบบิทด้วยนี่เป็นหมีโรบอทครับ กระดูกที่เหมาะสม กับอาหารน้องหมาก็คือกระดูกชิ้นเล็กๆไม่ใหญ่จนเกินไปพอดีคำนี่ ทำให้พยายามเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่างเมามัน <laughs> และเนื้อไม่ควรสุกมากเกินไปต้องสุกพอดีพอดีนี่โอ้มีสุขภาพหมาเยอะจังเลย หมาจะได้เคี้ยวแทะกินถึงในเนื้อและกระดูกและเยื่อ พันกระดูกด้วยโอ้โหขัดฟันแล้วมันหนึบๆด้วย
ชอบกิน ทำไมต้องทำให้ไก่ไม่สุกมากๆ
ให้มันสุกพอดีพอดีอย่าให้สุกเกินเพราะมันจะร่อน มันร่อนไม่ติดกระดูก ครับสรุป ทำไมน้องหมาชอบกินกระดูก น้องหมามีฟันกรามที่แข็งแรงและชอบกินเนื้อมากกว่ากินผักนี่ ยิ่งแทะยิ่งเพลินชอบแทะเป็นพิเศษ แต่ไม่ควรให้กระดูกชิ้นใหญ่เกินไปเดี๋ยวฟันหัก แต่ควรเน้นชิ้นเล็กๆสุกๆหน่อยแต่ไม่สุกเยอะเกินไปแต่ไม่ และ
ถึง
แล้วควรให้น้อยๆอย่าให้เยอะให้เยอะเดี๋ยวหมาตะกัดเคี้ยวนิดเดียวแล้วก็กลืนให้น้อยๆให้เขาเคี้ยวเพลินๆให้นิดเดียวพอใช่ไหม ได้เคี้ยวแหลกๆมาช่วงคำศัพท์ หมาภาษาอังกฤษ dog
ดอก
ภาษาจีนก็
ก็
ภาษาอังกฤษ
ดอกก็
เอ้ย dog ก็ dog ก็ มัมหมานี่สกายด้วย <laughs> เงี้ยวเงี้ยวสกายตาหวานฉ่ำเลย dog หรือก็นะครับ มาคำต่อมากระดูกภาษาอังกฤษคือ
บอก
เฮ้ย bone
บน
<laughs> บล็อกกล่อง bone ลูกกระดูก bone นะครับ
บน
ภาษาจีนก็กู กระดูก bone หรือกู
บนกูกูกู
<laughs> ครับ เป็นยังไงบ้างกระดูก bone กูกู
กระดูกกระดูกกระดูก
คำต่อมานะครับโอ้ยเล่น bubble เยอะเลยลูก <laughs> ฟันภาษาอังกฤษก็คือ
ทูด
ใช่ แล้วถ้าฟันหลายอันก็เป็น teeth
นี่
ใช่ tooth teeth นี่ ภาษาจีนก็คือ ชิน
ชิ
ใช่ ฟัน tooth teeth ภาษาจีน ชินนี่ bubble bubble bubble
มีบับเบิ้ลแยกมีเยอะมาก
ลูกชอบเล่นอะสิ ครับคำต่อมานะครับ แตกหักภาษาอังกฤษก็คือ
บล็อกเกน
ใช่ broken นะครับ ภาษาจีนก็คือ ตัวล่ะ
ตัวละ
ตัวล่ะ
ตัวละ
ครับ แตกหัก broken หรือตัวล่ะ
ตัวละ
นี่ broken heart
เยอะเลยค่ะ
เ heart ปุ๊บปิ๊ปุ๊บปุ๊บเลยนี่ puppy puppy love นี่ broken broken heart ครับ เป็นยังไงบ้าง
ฉันชอบตัวนี้กับตัวนี้
มันเป็น rainbow สิท่า
บ๊ายบาย
ครับคงได้สาระเล็กๆน้อยๆครับ ให้กระดูกหมาได้แต่เป็นชิ้นเล็กๆ และให้ทีละน้อยๆเดี๋ยวหมาตะกะไม่ยอมเคี้ยวเคี้ยวนิดเดียวต้องเคี้ยวให้ละเอียด มันจะมีประโยชน์กับน้องหมานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทำนะคะ